สวัสดีค่ะ ใครเป็นบ้างคะที่เอะอะเอะอะก็ใช้ยา ปวดแข้งปวดขาก็ใช้ยา ปวดหัวนิดปวดหัวหน่อยก็กินยา หรือว่าหลายๆคนคงจะเคยได้ยินนะคะที่บอกว่า ทานยากันไว้ก่อนที่จะเป็นนะคะ ทานยากันไว้ก่อนที่จะเป็นไข้อะไรแบบนี้ค่ะ กุ้งอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นวิธีการที่ผิดนะคะ มันเป็นวิธีการของการใช้ยาที่ผิดมากๆเลยนะคะ ซึ่งยานะคะ ยาทุกตัวนะคะที่แพทย์สั่งที่แพทย์ให้ควรจะใช้ด้วยความระมัดระวัง และใช้เฉพาะเจาะจง ใช้เฉพาะเวลาที่มีอาการเท่านั้นนะคะ ยาแก้ปวดหัว ก็เหมือนกัน ยาแก้ปวดหัว ยาแก้อักเสบอะไรก็แล้วแต่ที่หลายๆท่าน กินซื้อกินกันอยู่เป็นประจำเนี่ยนะคะ ล้วนแต่ส่งผลต่อตับไต รวมถึงทำให้กระดูกผุกระดูกพรุนด้วยนะคะ นั่นคือผลข้างเคียงของยาทั้งนั้นเลยนะคะ เราสามารถหาซื้อยากันได้ง่ายและซื้อยากันง่ายซะจนเราใช้กันจนชิน บางทียังไม่ป่วย ยังไม่ไข้ ยังไม่เป็นมีอาการอะไร เราก็ใช้ยาเพื่อป้องกัน ซึ่งจริงๆแล้วคุณหมอไม่แนะนำแบบนั้นเลยนะคะ มันยิ่งจะทำให้ร่างกายของเราเกิดอาการดื้อยา เวลาเป็นแล้วยาที่เราควรจะทานแล้วหายก็จะไม่หายแล้ว เพราะว่าเราได้ทานยาไปแล้วเบื้องต้น ซึ่งขณะนั้นยังไม่เกิดอาการนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายของเราเกิดอาการดื้อยา และยังส่งผลต่อตับต่อไตต่ออวัยวะภายในของเราอีกเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นนะคะ อยากจะบอกอยากจะเตือนกันเลยชัดๆเลยนะคะว่าการใช้ยาควรใช้ด้วยความระมัดระวัง และก็ใช้เฉพาะเวลาจำเป็นเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญมากๆเลยไม่ควรใช้ยาติดต่อกันตามที่แพทย์สั่งนะคะ แพทย์ทุกคนเลยจะสั่งว่าไม่ให้ใช้ยาติดต่อกัน แต่เราหลายๆท่านโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านชาวบ้านหลายๆท่านนะคะ มักจะไปซื้อยากินเองเป็นประจำ จนส่งผลให้เกิดภาวะไตทำงานหนักไตเสื่อมไตพังไตวายนะคะ ซึ่งมันอันตรายมากๆเลย อาจจะเป็นความรู้เท่าไม่ถึงการหรือว่า ขาดความรอบคอบในการใช้ยานะคะ ยังไงกุ้งอยากจะฝากเรื่องนี้ไว้นะคะ เพราะว่าเห็นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เห็นเยอะจริงๆค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะ ยาที่แพทย์สั่งมานะคะ ก็จะมีทั้งยาก่อนอาหารและหลังอาหาร เช็คดูดีๆนะคะ ว่าเป็นยาก่อนอาหารหรือหลังอาหารทุกอย่างมีผลนะคะ อย่างเช่นยาที่ให้ทานหลังอาหารคุณก็ต้องทานข้าวก่อนนะคะ ไม่ควรทานตอนท้องว่างเด็ดขาด เพราะยาพวกนี้จะมีผลระคายเคืองต่อกระเพาะอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้กุ้งอยากจะฝากไว้นะคะ ฝากเอาไว้มากๆเลยเกี่ยวกับการใช้ยา